นี่พาโอเคชมสวน อืมเดินมาเดินมาเดินมา มีสวนมะขามหวาน นี่ครับตอนนี้ก็ หมดฤดูแล้วเป็นดอกแล้วมะขามหวาน อ่าเดินมา ย่าลกหน่อยหน้าฝน อะไร เดินมา จะไปไหน มาทางนี้มาทางนี้ ไม่มีงูหรอกจับกินหมดแล้ว เคดูมะขามหวาน ขามหวานอยู่ อะไร ฮะ เหยียบเลย มาดูไก่ดิไก่ไก่ ไก่ ไก่อยู่ไหน ไก่อยู่ไหน ไก่อยู่นู่นไก่อยู่นู่น เสียงนกเสียงนก เอา เอา เคดูปลาเหรอครับ นี่มาตีใหญ่เลย มานี่มาดูปลาใกล้ๆนี่ มาดูปลาใกล้ๆนี่มา เดี๋ยวมา มา นี่นี่นี่ ปลาเยอะเลย อะไร เป็นอะไร ปลาเยอะเลย ไหนเห็นปลาไหม ปลา อะไร เป็นอะไร เป็นอะไร ปลา